C R six seven zero four five.
ที่ดินติดถนนคอนกรีตหน้ากว้าง ยี่สิบห้า เมตร ถนนกว้าง หก เมตร เอกสารสิทธิโฉนด หนึ่งไร่หนึ่งงาน เจ็ดสิบสี่ ตารางวา หนึ่งล้านห้าแสนบาท ใจกลางชุมชน วิวภูเขา ที่ถมไม่ลึก ขยายได้ถึงสองอีกสองไร่เศษ บรรยากาศดีล้อมรอบด้วยชุมชนห่างจากอำเภอเมือง หรือเซ็นทรัลประมาณ สิบสาม กิโลเมตรเท่านั้น ที่สวยติดถนนสร้างบ้านได้สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านกับเชียงรายขายที่ดินนะฮะ ตอนนี้เราอยู่เขตอำเภอเมืองตำบลห้วยสักนะบ้าน
เจ้าของมานะตอนนี้เราอยู่
โป่งฮึ้งนะครับผม เพื่อไปดูที่ดินนะฮะ
ถนนทร
ห่างจากศูนย์ทรหนึ่งศูนย์สองศูนย์เชียงรายเธอประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะ
เพื่อไปดู
ที่ดินผืนนี้เป็นที่นานะฮะหนึ่งไร่หนึ่งงาน
นะ
เจ็ดสิบห้า ตารางวานะ ขายยกแปลงกันเลยทีเดียวนะฮะ หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับ
มารับ
ติดถนนคอนกรีต
จำลองทางอาคารนะ
กว้างถึง หก เมตรนะฮะ
ตัวขายถูกๆกันไปเลยนะฮะหนึ่งล้านห้าแสน
มีวิวภูเขามีชุมชนไฟฟ้าน้ำประปาครบครันนะห่างจากเชียงรายเทิงเนี่ย
ทางนี้ก็โอนค่า
หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรเดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไปเข้าใน
เลี้ยวขวาประมาณ สามกิโลเมตรนะฮะ
อ่า นี่ฮะ ในซอยนี้เลยนะครับผม ประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรนะฮะ
สิบห้านะลูกค้านะฮะ
การเดินทางนี่ก็สะดวกสบายนะครับ ถนนกว้างขวางเลยทีเดียวนะ ชุมชนใหญ่โตนะครับ ใครที่กำลังมองหาที่ดินสร้างบ้านนะฮะ หรือที่ดินซื้อที่เก็บไว้นะครับ บรรยากาศดีวิวภูเขานะฮะก็ดูแปลงนี้นะไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงรายนะครับผม
เราไปดูที่ดินนะฮะ เราจะ จากตัวเมืองจังหวัดเชียงรายนะลูกค้านะ
ก็ห่างจากตลาดสดห้วยสักประมาณ
นี้ก็
สี่จุดห้ากิโลเมตรนะฮะ
ร้านของ มากเลยนะครับผมจะพาปะนะขายเข้าถูกเลยลูกค้า
การเดินทางก็
ก็เจ้าของ
นี่ฮะเป็นถนนคอนกรีตกว้างเลยทีเดียวนะครับ
เลี้ยวเข้าไปจากถนนทรหนึ่งศูนย์สองศูนย์เชียงรายถึงประมาณ
ก็เป็นที่นานะฮะมีไฟฟ้านะฮะ
สามกิโลเมตร
ติดถนนอยู่สองด้านนะสามารถขยายได้อีกประมาณ
ซอยสี่ทับเจ็ด
สองไร่เศษนะฮะ รวมเป็น สามไร่เศษนะลูกค้าแปลงนี้นะครับ ก็ใครกำลังมองหาที่ดินจัดสรรปลูกบ้านทำบ้านสวนนะฮะก็ดูแปลงนี้ได้นะครับผม
ขายครับงานนี้ก็ สี่นะครับลูกค้า
แปลงนี้ไม่ไกลจากเซ็นทรัลเชียงรายนะประมาณสิบสามกิโลเมตรเท่านั้นนะฮะ
นี้ สารสำคัญแปลงนี้ราคาขายด่วนนะลูกค้าไกลจากตัวเมืองเชียงรายประมาณ
การเดินทางที่สะดวกสบายเลยนะครับ
สิบห้ากิโลเมตรนะฮะ
ก็เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาตรงนี้นะฮะ
ตรงนี้ เข้าซอยสี่
เนี่ยไปทางรีสอร์ทซูมาเตอร์เนี่ยประมาณสัก หนึ่งกิโลเมตรนี่ไม่ถึงนะซอยสี่นะลูกค้านะ
เลี้ยวไปประมาณ เก้าร้อยเมตรนะลูกค้านะ
ตรงไปอย่างเดียวนะครับ
จากตรงนี้ไปนะฮะ
การเดินทางใช้จากตัวเมืองเชียงรายก็ประมาณไม่เกิน สิบห้านาทีนะฮะห่างจากถนนเชียงรายเทิง
เป็นถนนเส้นนี้นะ
หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะ
ซอย สี่นะฮะหมู่ยี่สิบหก
ก็ชุมชนใหญ่โตนะฮะ มีไฟฟ้าน้ำประปาครบครันนะเป็นที่นานะลูกค้านะถมไม่ลึกนะฮะ เอกสารสิทธิ์โฉนดหนึ่งใบหนึ่งแปลงนะครับ อ่าที่เป็นของ ชาวบ้านนะไม่ใช่ของนายทุนนะครับ
ก็ใครต้องการที่ดินนะฮะปลูกดอยวิวภูเขาเนี่ยมีบ้าน
ซื้อทำจัดสรรได้เก็งกำไรได้หรือทำบ้านทำบ้านสวนได้หมดนะลูกค้า
ตรงมีบ้านสักหนึ่งหลังนะฮะลูกค้าบ้านพออยู่อาศัยอยู่ได้แต่ก็
ก็ใครที่ต้องการที่ดินใกล้ตัวเมืองเชียงรายก็ดูแปลงนี้ได้ครับ
ไม่มีอะไร หลัง
ฝากไว้นิดนึงฮะต่อไปนี้เชียงรายขายที่ดินก็จะไม่มีปักหมุดตำแหน่งที่ดินนะฮะเพราะมีกลุ่ม ที่หาซื้อที่ดินบางส่วนไป แอบไปซื้อกับเจ้าของเองนะฮะ ทางเพจโดนมาหลายแปลงแล้วก็ขออนุญาตไม่ปักหมุดแล้วกันนะลูกค้านะมีอะไรก็สอบถามมาได้ทาง
กว้างเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็รถยนต์ได้สบายเลยนะไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงรายนะครับ
ไลน์ ไอดีหรือเบอร์โทรศัพท์ศูนย์แปดเจ็ดสาม
จากเทศบาลตำบลห้วยสักประมาณสอง
สี่ สาม แปด เจ็ดห้าห้า
สองกิโลเมตรนะฮะห่างจาก
ศูนย์ แปดแปด สอง เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด นะครับ
ตลาดสดห้วยสักประมาณสามกิโลเมตร
อีกประมาณสามร้อยเมตรนะฮะที่ดินอยู่ทางซ้ายมือนะลูกค้านะฮะ
แปลงนี้นะครับ
เห็นว่าด้านหน้าก็จะมีวิวภูเขานะฮะ ล้อมรอบด้วยชุมชนไฟฟ้าน้ำประปาครบครันนะครับ
ก็อีกหนึ่งนาทีนะฮะสามร้อยเมตรนะที่ดินเราอยู่ด้านหน้าของนะฮะ
ราคา
ถนนคอนกรีตกว้างเลยทีเดียวนะครับ
หนึ่งล้านห้าแสนบาทฮะหนึ่งไร่หนึ่งงานเจ็ดสิบห้าตารางวาขยายด้านข้างหรือด้านหลังได้อีกประมาณสองไร่นะฮะ ก็ใครที่ทำจัดสรรทางรีสอร์ทก็ดูแปลงนี้ดูนะฮะ ถึงรับที่ดินอยู่ทางซ้ายมือนะฮะ ต่อจากบ้านหลังนี้เลยครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะเป็นยังไงนะครับ
แดงเนี่ยที่ดินอยู่ตรงนี้นะลูกค้านะอยู่
อ่ะตอนนี้เรามาอยู่ถึงแปลงที่ดินนะฮะอ่าที่ติดกับบ้านที่สร้างใหม่ตรงนี้นะถนนที่เห็นนี่เป็นถนนส่วนบุคคลที่แปลงข้างในซื้อเข้าไปนะครับที่ดินเริ่มตั้งแต่ต้นมะขามต้นนี้นะฮะแล้วก็เสาไฟฟ้านะฮะหน้ากว้างแปลงนี้ยี่สิบห้าเมตรเศษนะฮะด้านหลังยี่สิบหกเมตรนะฮะรูปแบบเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยทีเดียวนะ ระดับการถมที่ดินไม่ถมลึกนะฮะเพราะว่าที่ดินเกือบเท่าถนนเลยนะครับ ก็ล้อมรายด้วยชุมชนนะฮะตรงไปก็จะเป็นวิวภูเขาดอยปุยนะฮะ ตรงข้ามก็จะเป็นที่ชุมชนนะครับ ก็หนึ่งไร่หนึ่งงานเจ็ดสิบห้าตารางวานะฮะยกแปลงกันเลยทีเดียวหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าถนนคอนกรีตซึ่งถนนคอนกรีตเนี่ยประมาณห้าเมตรฮะแต่มีไหลถนนฮะ ด้านละประมาณหนึ่งเมตรฮะหกถึงเจ็ดเมตรด้วยกันนะครับ นี่ครับแปลงที่ดินของเรานะอยู่ตรงนี้นะฮะเป็นที่นานะครับ ที่กำลังไถอยู่นี่นะฮะ หน้ากว้างยี่สิบห้าเมตรนะฮะความลึกอยู่ที่ประมาณแปดสิบเมตรนะฮะแล้วก็ด้านหลังนี่จะกว้างอยู่ยี่สิบหกเมตรนะฮะ ทำนาปีละครั้งนะฮะติดกับบ้านหลังนี้เลยนะฮะเป็นที่นาที่อยู่ท่ามกลางบ้านใหม่สองหลังนี้เลยนะฮะ ลูกค้าสามารถขยายได้อีกประมาณสองไร่เศษฮะต่อจากแปลงนี้ได้เลยนะฮะ ใครที่มองหาที่ดินสร้างบ้านหรือทำรีสอร์ทนะฮะ ก็สามารถดูแปลงนี้ได้กันนะฮะห่างจากเชียงรายก็ประมาณสิบสามกิโลเมตรเท่านั้นฮะ ถนนทรหนึ่งศูนย์สองศูนย์เชียงรายถึง หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรนะครับ ที่สวยรูปแบบดีนะฮะสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะครับซื้อไว้เก็งกำไรหรือ ซื้อไว้ทำโคกหนองนา ก็ซื้อได้หมดนะฮะ นี่ครับตรงเข้าไปนะฮะประมาณแปดสิบเมตรนะความลึกของแปลงนี้นะครับ ตรงที่ไถที่ดินนะฮะ ที่ดินที่ไถแล้วนะครับ มีตำแหน่งแนวชัดเจนเลยนะครับลูกค้า ที่ไปแปลงด้านในก็จะเป็นรีสอร์ทนะสุมานเตอร์รีสอร์ทนะครับลูกค้าแปลงนี้นะครับ ก็เป็นรีสอร์ทเปิดใหม่ของเทศบาลตำบลห้วยสักนะฮะใกล้ตัวเมืองเชียงรายนะครับไม่ไกลนะฮะ แปลงนี้สวยมากๆครับยอมรับแอดมินไปดูนะเพิ่งประกาศขายนะชาวบ้านนะฮะ พอดีไปถ่ายทำอีกแปลงหนึ่งที่ซึ่งต่อจาก อี พี นี้นะครับเป็นที่ดินประมาณหนึ่ง หนึ่งไร่นะขายที่หนึ่งล้านบาทเดี๋ยวเราไปดู อี พี ต่อไปนะต่อจาก อี พี นี้นะฮะ เนี่ยตรงคันดินเนี่ยที่ไถดินทั้งหมดเลยนะฮะ รูปแบบก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะส่วนที่ขยายก็ส่วนที่เว้าเข้าไปด้านด้านข้างที่ดินแปลงนี้นะฮะประมาณสองไร่เศษนะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่เขตเทศบาลตำบลห้วยสักนะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะสถานที่สำคัญที่ใกล้เคียงก็จะมีโรงเรียนบ้านโป่งฮึ้งนะฮะ เทสโก้โลตัสตลาดสด ตำบลห้วยสักนะครับ ก็ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงรายห่างจากตลาดสดประมาณสัก สี่จุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะเทศบาลก็ประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลเมตรนะครับ นี่คือการแผนกล้องคือบรรยากาศโดยรอบๆของแปลงนี้นะครับ ล้อมรอบด้วยที่นาในชุมชนนะฮะชาวบ้านก็เริ่มมาอาศัยปลูกบ้านกันเยอะเลยทีเดียวนะฮะ ที่สวยครับถมไม่ลึกนะฮะสามารถจัดสรรได้แบ่งเป็นล็อกขายได้นะฮะ ตรงนี้ขายที่หนึ่งล้านห้าแสนบาทหนึ่งไร่หนึ่งงานเจ็ดสิบห้าตารางวานะครับเนื้อที่เกือบหนึ่งไร่สองงานนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ขยายได้อีกประมาณสองไร่ก็คือประมาณสามไร่เศษนะฮะ ที่ดินถมไม่ลึกนะฮะแปลงนี้นะครับผมเป็นที่ดินอของชาวบ้านนะฮะไม่ใช่ของนายทุนแต่อย่างใดนะฮะ ในส่วนที่ผมเดินตรงนี้ก็คือส่วนของไม่ใช่ถนนสาธารณะนะฮะเป็นถนนส่วนบุคคลสำหรับแปลงบ้านด้านในที่ต่อจากแปลงแปลงบ้านหลังนี้นะครับ ซึ่งทางเจ้าของได้ ซื้อไว้นะครับเป็นทางส่วนบุคคลนะฮะ ลูกค้าที่จะใช้ทางลูกหัวแกก็ต้องไปขอภาระจำยอมจากเจ้าของ ด้านในนะฮะ ว่าเขาจะให้เข้าหรือเปล่านะฮะ ก็คือก็ถือว่าติดถนนสองด้านใช้ได้เลยทีเดียวนะครับลูกค้าแปลงนี้นะฮะ อยู่บ้านโป่งหึงนะฮะหมู่ยี่สิบหกนะฮะตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ นี่ฮะจะเห็นว่าระดับการถมไม่ลึกเลยฮะถนน เท่าถนนเลยนะครับถมประมาณสักเมตรหนึ่งก็พอได้นะลูกค้านะฮะวางท่อข้างหน้านะฮะ ก็ฝากแปลงนี้ด้วยนะครับผมหนึ่งล้านห้าแสนบาทสำหรับแปลงนี้หนึ่งไร่หนึ่งงานเจ็ดสิบห้าตารางวานะครับเอกสารสิทธิ์โฉนดพร้อมโอนทันทีนะครับ สร้างบ้านจัดสรรทำรีสอร์ททำได้หมดเลยนะฮะ ที่ในชุมชนนะครับ ไฟฟ้าน้ำประปาครบครันฮะไม่ไกลจากถนนเชียงรายเทิงประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ก็ท่านใดที่มีอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดเชียงรายนะครับ สนใจให้ทางเชียงรายขายที่ดิน รีวิวนะก็ติดต่อทางมาได้นะฮะ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด แปด สอง เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด ตรงนี้คือภาพมุมสูงนะฮะจะเห็นได้ว่าบรรยากาศล้อมรอบด้วยชุมชนแล้วก็ทุ่งนานะฮะ แล้วก็วิวภูเขานะครับ ไม่เปล่าเปลี่ยวนะลูกค้าแปลงนี้นะครับ ทำบ้านสวนสร้างบ้านได้นะฮะบรรยากาศดีมากเลยนะครับผมรูปแบบทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ก็อยู่ตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับหากลูกค้าท่านใดที่ติดต่อ ขอทราบรายละเอียดแปลงนี้หรือเอกสารสิทธิ์สามารถทักในไลน์ได้นะลูกค้านะครับ นี่ครับท่ามกลางชุมชนเลยลูกค้าหนึ่งไร่หนึ่งงานเจ็ดสิบห้าตารางวาหนึ่งล้านห้าแสนบาทเท่านั้นนะครับ ที่ดินสวยๆแปลงนี้ถมไม่ลึกนะฮะอยู่ใจกลางชุมชนนะไม่ไกลจากถนนสายหลัก รูปแปลงเป็นที่ดินสวยมากสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะครับด้านหน้าติดถนนคอนกรีตกว้าง หกถึงเจ็ด เมตรนะด้านข้างก็ติดถนนส่วนบุคคลสี่เมตรนะครับ บรรยากาศ ก็ติด บ้านชุมชนนะฮะบ้านหลังใหม่สองหลังเลยทีเดียวนะครับ ใครที่กำลังมองหาที่ดินสำหรับปลูกบ้านนะฮะหรือทำโคกหนองนานะฮะท้ายอาจจะขุดบ่อปลาด้านหน้าอาจจะทำเป็นบ้านสวนนะฮะ แปลงนี้ก็โอเคเลยทีเดียวนะครับ ก็สนใจรายละเอียดหรือทักไลน์กันมาได้นะฮะ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม แปด เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด กับเชียงรายขายที่ดินฮะหรือทักไลน์ตรงคำบรรยายใต้ลักษณะคลิปนะฮะ ไอ ดี ฟองหอมนะฮะ F O N G H O M นะครับ ก็ฝากแปลงนี้ด้วยนะครับ ต